วันนี้ก็ หน้าไมค์ไม่มีใครนะงั้นไม่เป็นไรเราจะคุยเรื่องของเราไปเลย
ไม่มี นะฮะ
ยุ้งข้าวก็คือค่ายค่ายเพลงอยู่แล้ว
ครับ
เราจะไม่คุยเรื่องนักร้อง เราจะคุยเรื่องของ คนที่เขียนเพลง
อือฮึ
ซึ่งนักแต่ง รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นี่แตกต่างกันมากนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ซึ่งเพลงรุ่นเก่านี่ความหมายของเขาเวลาเขาแต่งเพลงแต่งเพลงนี่เขาจะมีความหมายซึ่งมันต่างกันกับเด็กรุ่นใหม่ที่แต่งอินดี้หรือจะแต่งลูกทุ่งหรือจะแต่งอะไรก็แล้วแต่สวัสดีครับพี่โน้ต
สวัสดีครับ
คือมันเป็นเรื่องของวลี
อือฮึ
ของแต่ละคนที่ที่ที่แต่พี่โน้ตเป็นธุระอะไรสวัสดีครับพี่
สวัสดี ผมจะมา คุยกับประธานยุ้งข้าวเอามีเพลงมาเสนอครับ
เอาที่หลังโทรมาก่อนดิโทรหาคุณเดือนคุณดาวก่อนจู่ๆเข้ามาไม่ได้นะพี่รู้ป่ะ
เราจัดรายการอยู่
ผมลืมเติมการ์ด
โอ้โทรศัพท์ไม่ไม่ได้เติม
ครับ
เออเอออ่าอ่ามามานั่งก่อน
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับจัดนั่งเลยครับ
มานั่งมานั่ง อ่ามามามาอ่าอ่า อ่าอ่าเดี๋ยวมาคุยเรื่องเพลง
ครับผม
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนึกคุย พี่โน้ตเนี่ยหลายรายการนะเรื่องเพลงเนี่ยตั้งแต่รายการแรก
ชิงช้าสวรรค์
สอง
เดี๋ยวที่เอารายละเอียดก่อนมาสองอะไรรีบไปไหนเนี่ย
รายละเอียดอ่ะ รายการเป็นยังไง
ทำไมเวลาน้อยเหรอ
ใช่ครึ่งชั่วโมงยังคุยแค่ห้านาทีแล้วเนี่ย
มีไหมทองคำ
กี่ยุรุ่นแล้วเนี่ย
อู้สิบแล้ว
สิบรุ่นแล้วนะ
สร้างนักร้องมาตั้งเยอะ
ไม่สิบแล้ว
ครับ
แล้วอะไรอีก
น้ำตา
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมถามรายการอ่ะ
อะ
ผมถามรายการอ่ะ
ครับก็มีนี่ไงโจกแต่โจก
อืม โจ๊กแต่โจ๊ก
ครับผม
อ่านี่
แล้วก็มีเพชร คู่เพชร
เพชรตัดเพชรเพชรคู่เพชร
เพชรคู่เพชร
นักแต่งเพลงที่เป็น คนที่อยู่ในใจของพี่เนี่ยพี่ชอบครูเพลงคนไหน
ครูสลา
สลาใช่ไหม
ครูสลานี่สุดยอดมาก
ชอบเพลงอะไรของครูสลา
ครูสลาผมชอบหลายเพลงนะและสิ่งที่ชอบครูสลามากที่สุดก็คืออะไรรู้ไหม
อืม ครับ
แกแบบคำขึ้นต้นของหัวเพลงแต่ละเพลงอ่ะ
เหรอ
เพลงนี้เขาบอกกับสูตรเพลงลูกทุ่งเนี่ยสิบวินะถ้าคนฮึได้เนี่ยเออ
ต้องต้องเอาให้อยู่ ต้องเอาให้อยู่
เป็นแฟนคนจน
ต้องทนหน่อยน้อง
ต้องทนหน่อยน้องเห็นไหมมา
พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก
เอาบัตรประชาชนมาถ่ายเอกสารเลยผมเซ็นคุณอยู่กับค่ายผมเลยนะร้องอย่างเงี้ย
เฮ้ย ค่ายค่ายค่ายอะไรเนี่ย
ยุ้งข้าว
อุ้ยขอบคุณมากนะครับคุณหม่ำใช่ไหมเนี่ย
ผมเพชรไทยเรียกจริงแล้วกันเพชรไทยเออ
เพชรไทยวงคำเหลาครับเขาว่าคุณลืมตัวจริงหรือเปล่า
โอ้โห โอ้น่าจะจริงแล้วล่ะ แล้วให้เห็น
คุณรู้เรื่องลิเกเลยเหรอเนี่ย
ผม อ้าวผมโอ้โทษ
คุณเป็นลิเก
พ่อผม
ที่ไหน
ถึงบอกไป ก็คงไม่รู้
บอกหน่อยเถิดนะ พี่โน้ต พระชมตรู
อ๋ออยู่คณะ ในแวว
จบกัน อ้าว
อ่า
วันนี้
ครับ
เห็นบอกว่ามามีเพลงมา
ครับผมมีเพลงมานำเสนออยากให้นักร้องในยุ้งข้าวเนี่ยจริงๆก็เขียนไว้หลายเพลงนะ
มาเสนอนะ ทุ่งข้าว พี่มาทำกับผมไหม
ฮะ
มาทำกับผมไหม
แล้วผมตำแหน่งอะไรอ่ะให้ผมเป็นผู้ช่วยคุณดีกว่า
ไม่ใช่ผู้ช่วยอะไรเท่ากันนี่แหละผู้บริหารร่วมเอาไหม
ผมจะยิงตั้งแต่แล้วผมโอ้โหแล้วผมไม่ได้เรียนยิงมาตั้งแต่เด็กกว่าผมจะยิงได้มันจะนานนะคุณมา